227 ข้อนี่พระนี่ ก็ลำบากเหมือนกันนะโยมแบกศีล227 ข้อ แต่บางครั้งบางคราวนี่ คนมีศีล5ข้อนี่มีความรู้สึกว่า ฉัน รู้สึกว่าจะมีคุณค่ามากกว่าท่านอีกมั้ง ก็เลยคล้ายกับว่าอาจารย์สมชายชอบพูดว่าอะไรนะ เจ้าวาดหัวดำอะไรเจ้าวาดอยู่บ้านสมภารอยู่ วัดหรืออะไรนี่มันลืมไปแล้วท่านพูดบ่อยอ่ะเจ้าวาดอยู่บ้านสมภารอยู่วัด โยมเข้าใจหรออาตมางงๆคือเจ้าวาดอยู่บ้านหมายถึงว่า พวกกรรมการเนี่ยอยู่บ้าน อยู่ที่บ้านปกครองมาจากบ้านท่าน นี่ท่านเป็นไงเนี่ยไม่ตื่นทำวัดนี่ฉันดูนะเนี่ยกล้องถ่ายรูปนี่ถ้ากล้องนี่ ฉันดูเนี่ยท่านทำไมไม่ไปถ่ายไม่ทำวัดตอนเช้า ท่านไม่ตื่นสายท่านฉันดูนะเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่า เจ้าวัดอยู่บ้านใช่ไหม ใช่ป่ะ สมภารอยู่วัดคือสมภารนั่งอยู่วัดนั่นแหละ แต่ไม่มีสิทธิ์อะไรนะ มีสิทธิ์ก็กวาดขยะ กวาดไม่ถูกใจ เจ้าวาดฉุนเอาอีกเอา kick out kick out นี่ใช้ไม่ได้นี่อย่างนี้เอากลับไปบ้านนะ กลับไปวัดใครวัดมันเลยไม่ต้องมาอยู่ที่นี่ถ้าอยู่ที่นี่ต้อง1 ปี เดือนหนึ่งต้องทอดพระป่าให้ครั้งหนึ่งต้องทำเปอร์เซ็นต์ให้ถึงนะว่าปีหนึ่งต้องหาเงินให้ได้1 ล้าน2 ล้าน ไม่งั้นนี่ท่านไม่มีประสิทธิภาพ kick out ออกไป อันนี้เขาเรียกว่า อะไรนะ เจ้าวาดอยู่บ้านสมภารอยู่วัด มาประชุมแต่ละทีนี่ที่หน้านะต้องทำอย่างนั้นนะท่านแน่ แต่พระป่านี่ทำไม่ได้ตามยอดนี่ท่านนี่ถือว่า คุณภาพตกไปนะ ต้อง active หน่อย อันนี้มีอาตมาเคยเห็นนะโยมอันนี้ก็พูดกัน อยู่แต่รัฐอื่นนะ กรรมการต้องมาพูดนะท่าน รู้สึกว่าเดือนนี้ทำยอดไม่ถึงนะ ทำยอดไม่ถึงนี่ ท่านต้องหาที่อยู่ใหม่ได้แล้ว เพราะทำยอดไม่ถึงเดี๋ยวผมจะหาองค์ใหม่ที่เขามีความฉลาด มี active กว่าท่านมาเพราะนี่ทำยอดไม่ถึงแล้วนี่อันนี้ก็เรียกเข้าตำราเจ้าวาดอยู่บ้านสมภารอยู่วัดสมภารก็มาจากเฝ้าทรัพย์สมบัตินะโยมคำว่าสมภารนี่ต้องตามออกไปไหนแล้วเมื่อกี้คือสมภารนี่คือรับภาระหมด รับภาระ เก็บของ บางทีวัดนี่เต็มไปด้วยของสัพเพระ เพราะว่าอะไร เอามา ญาติโยมบอกอันนี้มันยังใช้ได้อยู่ท่านเอามาเก็บไว้ที่วัด เอามาเอาใช้วัดใช้เอา ทีนี้วัดก็ไม่รู้จะว่าไงเพราะว่าทำหน้าที่เป็นสมภารอยู่คือมีสัมภาระเต็มไปด้วยสัมภาระอยู่กับสัมภาระเต็มไปหมด อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันโยมน่ากลัวเหมือนกันดังนั้นบางทีก็ ต้องหลีกเหมือนกันนะประเภทนี้ วัดพระอยู่ก็ไม่เจริญเหมือนกันนะเพราะว่ามีสมภารคอยสั่งอยู่ที่บ้านนะว่าต้องทำงี้ต้องทำงั้น เจ้าวาดอยู่บ้านเขาไปเจ้าวาดอยู่บ้านสมภารอยู่วัด อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าต้องมีศีลสำรวมในปาฏิโมกข์ อีกประการหนึ่งก็คือ มัตตัญญุตาจะภัตตสมิงคือต้องเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค รู้ประมาณในการบริโภค ก็เรียกว่าไม่ใช่อยู่เพื่อกิน แต่กินเพื่อให้มีชีวิตอยู่ได้อย่างพระนี่ ฉันเพื่อให้มีชีวิตอยู่ได้อยู่ อาจารย์เขาบอกว่าอวัยวะคนนะมี มันมีเป็นคู่คู่นะโยมยกเว้นอย่างเดียวคือปาก ปากนั้นมีทำหน้าที่ได้สองอย่างคือหนึ่งพูดสองกิน พูดก็ อย่าพูดมากกินก็อย่ากินมากเพราะมันอันตรายทั้งคู่ แต่อย่างสุนทรภู่ก็บอกว่าอะไรนะพูดดีเป็นของใครนะจะลืมไม่ได้ลืมจำไม่ได้พูดดีเป็นสี แก่ปากพูดมากปากมีสีอะไรตรงนั้นนะอันนี้ไม่ใช่สุนทรภู่นะสุนทรภู่แบบอะไรถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสักมีคนรักรสถ้อยอร่อยจิตถ้าพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร อันนี้ก็จำได้แค่นี้ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันกินก็เหมือนกันนะโยมถ้ากินมากเนี่ยเดี๋ยวนี้ลำบากแน่ ให้หมอบทนะโยมสังเกตนะที่นี่ บางทีบอกว่าเกษียณได้ จะไปเที่ยวสนุกสนานนี่ ปรากฏว่าเงินที่จะเอาไปเที่ยวต้องให้หมอหมด จะไป ออกกำลังกายไปอะไรก็ไม่ได้เพราะว่า หัวเข่าก็เสื่อมแล้วเดินก็ไม่ไหว ฉะนั้น เนี่ยอาตมาก็เห็น ปกติกอล์ฟนี่มีไว้สำหรับคนที่อายุมากนะโยมคือคนเกษียณ เห็นก็มาทิ้งไม่แสดงว่าเกษียณก็ไม่เล่นกอล์ฟเลยตอนนี้ไอ้โยมประเสริฐจะเล่นกอล์ฟไปดูได้นี่มีอยู่2 ถุงอันนี้ถ้ามันเล่นได้ก็ไปเล่นในตอนนี้เพราะว่าเกษียณนั้นเล่นกอล์ฟนี่ถูกต้องแล้วโยมถูกต้องแล้วเพราะว่า ปลดเกษียณแล้วก็เราออกกำลังกายอันนี้ก็ถ้าสนใจไปหยิบเอาได้เลยมีเหลืออยู่2 ถุง อันนี้ก็เรียกว่า ต้องรู้จัก ในการบริโภคอยู่นี่คือวิธีการที่จะให้อยู่อย่างมีความสุขและอีกประการหนึ่งก็คือ อธิจิตเตจะอาโยโค มันประกอบทำจิตให้ยิ่ง คำว่าประกอบจิตให้ยิ่งนี่หมายความว่าทำจิตให้สงบ ให้สงบให้มีสมาธิมากขึ้นมากขึ้น เพราะคนเรามีสมาธิมากขึ้นนี่ มันจะทำให้สงบมากขึ้น เพราะว่าสมาธิทำให้เกิดปัญญา คนเราถ้าอายุมากขึ้นในจิตใจจะเย็นลงนะโยม เย็นลงไม่เหมือนกับวัยรุ่นในวัยรุ่นมัน เขาบอกว่าวัยรุ่นมันมีความเป็นพาลอยู่เยอะ คำว่าพาลนี่ พาละพาละแปลว่าเด็ก เป็นภาษาสันสกฤตปาละ ภาษาสันสกฤตด้วยภาษาบาลีด้วย พาละแปลว่าเด็กน้อย เด็กน้อยทำไมเขาบอกว่าเด็กน้อยหรือเขาเรียกคนพาลนะเพราะว่าเด็กอ่ะมันใช้ปัญญาไม่ครบโยมใช้กำลังไม่ครบปัญญานะมีกำลังมีสองอย่างหนึ่งกำลังกายสองกำลังสติปัญญา แต่ว่าเด็กนี่มันจะใช้กำลังอะไรมากที่สุดคือกำลังกาย กำลังสติปัญญาไม่ค่อยมี แต่มีเรื่องมีอะไรมันก็ตีกันเท่านั้นแหละเพราะใช้กายอย่างเดียวแต่ไม่ใช้สติ แต่คนเราเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นมาเมื่อมีประสบการณ์มีความรู้มากนี่ มันจะมี